อยากให้คนเข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอของเราเยอะๆ ต้องมีสิ่งนี้ค่ะ หลายๆ คนเข้ามาทำคลิปวิดีโอสร้างตัวตนในออนไลน์ แล้วก็อยากให้มีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอกันเยอะๆ เพื่อว่าให้คลิปของเราเนี่ยถูกตัวแพลตฟอร์มเขาช่วยดันช่วยส่งคลิปของเราออกไปในวงกว้างนะคะ แต่ตอนนี้นะคะยอดไลค์ยอดแชร์ก็ยังน้อยอยู่นะคะ คุณรู้ไหมคะว่าหลายๆ ช่องที่เขาทำกันนะคะ นั่นก็คือเขามีกลยุทธ์ในการกระตุ้นยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ค่ะ ถ้าคลิปของคุณไม่ได้พีคสุด โดนใจคนสุดๆนะคะ คุณจะต้องใช้กลยุทธ์นี้ในการกระตุ้นให้คนดูเกิดปฏิสัมพันธ์กับคลิปวิดีโอของเราให้มากที่สุดนะคะ ตัวอย่างเช่นอะไร อาจจะมีการตั้งคำถามเพื่อให้คนดูเลือกคำตอบ คุณชอบดูช่องของดาราคนไหนมากกว่ากัน คุณชอบไปเที่ยวภูเขาหรือทะเลมากกว่ากัน หรือคุณทำช่อง TikTok มากี่ปีแล้ว หรือการตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นให้คนดูเกิดอารมณ์บางอย่าง และที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือต้องตั้งคำถามที่เกี่ยวข้องกับคนดู ไม่ใช่ตั้งคำถามที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเองนะ ประมาณนี้ลองไปทำกันดูนะคะ มีใครบ้างคะที่ตอนนี้ทำคลิปวิดีโอสร้างตัวตนในออนไลน์ แล้วรู้สึกว่าเริ่มท้อแท้เริ่มหมดกำลังใจในการทำนะคะ เพราะว่ายอดไลค์ยอดคอมเมนต์ยอดแชร์ในคลิปเนี่ยมันยังน้อยพิมพ์บอกครูในคอมเมนต์ได้ค่ะ ครูจะบอกคุณอย่างนี้นะคะว่า ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่นะคะ คอนเทนต์เนื้อหาดีๆ ที่เราทำออกมาเป็นคลิปวิดีโอ มันเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์แล้วก็ให้คุณค่ากับผู้คนนะคะ ครูจะบอกคุณว่าจงทำต่อไปอย่าหยุดค่ะ ครูขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ ตกแต่งรูปภาพแล้วก็การทำออนไลน์ กดติดตามครูนูรียาเหล็มปานไว้ได้เลยค่ะ ครูจะรวบรวมเทคนิค วิธีการทำแล้วก็เคล็ดลับเด็ดๆ มาสรุปให้คุณฟังค่ะ และเหมือนเดิมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆ หลายๆ คนเข้ามาดูกันเยอะๆ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ